สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆทุกรุ่นทุกค่ายที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันในช่องของน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ และคันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่การันตีในส่วนของโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆและไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ไม่มีกลับสีการันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะ กับ Nissan Navara Black Edition คันนี้เป็นรุ่น Black Edition สีเทาดำนะคะ สองจุดห้า อี ตัวนี้จะเป็นตัวตัวแคปนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถที่เราประมูลมานะคะ ก็คือเป็นรถที่เจ้าของเดิมส่งไม่ไหวนะคะส่งไม่ไหวนะคะ แล้วเราไปประมูลมาถือว่าคันนี้ก็เป็นรถรถยึดมาเนาะอ่ะก็พูดตรงๆไปเลย คันนี้นะคะไมล์น้อยมากนะคะ ดูให้จบคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วย มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรถเอ่อมือเดียวนะคะ เป็นรถที่เราไปประมูลมามือเดียวไมล์น้อยนะสภาพนี้กิ๊กเลย สภาพเดิมนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสน ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลกว่าๆนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้าเดิมค่ะนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะนะรุ่น Black Edition เนาะก็จะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะไฟตัดหมอกก็กรอบไฟตัดหมอกสีดำนะคะ ก็กระจังหน้าก็ดูดุค่ะนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าค่ะ มาพร้อมตัดเส้นขอบสีส้มด้วยนะคะคันนี้สภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ก็มาดูในส่วนของอ่า แม็กนะคะคันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะแม็กหกรูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ได้เป็นดิสเบรกด้านหน้านะคะ ในส่วนของแม็กนะคะจะได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะยางยางปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวตรงนี้น้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้ใหม่นะเปลี่ยนยางให้ใหม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราการันตีสภาพเดิมโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไมล์น้อยมากๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะนะคะอ่ะให้ดูซุ้มล้อนะคะ สภาพสวยค่ะนะคะปีกนกเดิมๆนะคะ เราการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้ว มาทดลองขับได้ฟรีค่ะนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ ก็คันนี้นะคะ สภาพเดิมไมล์น้อยมากๆนะคะ ติดตามดูให้จบกดไลค์กด subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ กระจกมองข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถ ไหมไม่ใช่ กระจกมองข้างสีดำค่ะ ตัดขอบเส้นสีส้มนะคะ มีไฟที่กระจกมองข้างด้วย ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ลาย Black Edition นะคะอ่ะมาน้ำหนึ่งพามาดูสภาพรถกันก่อนดีกว่า อันนี้กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิม สภาพรถเดิมค่ะ ตัวน็อตเดิมๆนะคะ ไมล์น้อยมากๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เดี๋ยวหนึ่งให้ดูในส่วนของขอบประตูต่างๆนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งพามาดูในส่วนของโครงสร้างรถนะคะ ว่าเรานะคะ แนะนำลูกค้าขายรถลูกค้านะคะ การันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ นี่อ่ะให้ดูในส่วนของประตูไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวประตูเดิมค่ะ รอยเมคอัพเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแผงประตูมานะคะ ที่เปิดด้านในก็อันนี้ก็จะเป็นโครเมียม ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีร่องรอยตรงนี้นะคะ นิดนึง อ่ะ สภาพเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะ ใส่แก้วน้ำนะคะอ่ะมาดูขอบตรงนี้กันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูเลยนะคะ สภาพสวยมากๆอ่ะเปิดดูด้านใน เนี่ยค่ะ รอยต่อของน็อตนะคะ น็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข การันตีสภาพเดิมอยู่แล้วนะคะ รอยเมคอาร์ตตรงข้างประตู เนี่ยค่ะ สภาพเดิมเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นี่กระจกเดิมนะคะ ก็ยังเป็นตัวนิสสันนะคะ กระจกเดิม อ่ะ ด้านบนนะคะ นี่ เพดานนะคะ ก็โปร่งโล่งสบายค่ะ คันนี้นะคะ นั่งสบายเลยนะคะ สี่ประตู เออ แคป ไม่ใช่สี่ประตูสี่แคปนะคะ นั่งสบาย อ่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายนี่ อ่ะ ก็ไอดูให้ดูร่องรอยต่อนะคะ ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือตีโป่งซุ้มล้อนะคะ นี่ ดูเท่ดูดุดันไปเลย อ่ะ ให้ดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ด้านท้าย เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมปีกนกเดิมๆเลยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กเดิมจากโรงงาน แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ด้านหลังได้เป็นดรัมเบรกนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรก ด้านหลังเป็นดรัมเบรกเนาะ ยางอะไหล่นะคะ ก่อนปล่อยเราจะใส่ยางอะไหล่ให้นะคะ ตรงนี้เราจะมียางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบนะคะ ใส่ให้ครบเลยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ Black Edition อ่ะ มาดูด้านท้ายค่ะ มีกล้องถอยนะคะ มีกล้องถอยโลโก้นิสสันนะคะ อยู่ตรงกลางชัดเจน นาวาร่าอยู่ด้านซ้ายตัว E อยู่ด้านขวา ตัวนี้เป็นตัว E เนาะ ก็กันชนท้ายนะคะ อ่ะ ก็มีเบ้ากุญแจตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปดูด้านหลัง มาค่ะ อ่ะ มาดูน็อตรอยต่อนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกทีนึงค่ะ เก็บทำความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีชนหนักด้านหลังนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะ รถสภาพเดิมสภาพสวยๆเลยนะคะ อ่ะ แม็กไลเนอร์นะคะ ก็เนี่ยค่ะ นี่ อ่ะ ให้ดูน็อต ต่างๆ สภาพเดิมสวย ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลกว่าๆเองนะคะ ประมาณ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลประมาณนี้นะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยมีกล้องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็มีระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สาม นะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม เนี่ยค่ะ ดู ซุ้มล้อด้านใน อ่า นี่ อ่ะ ปีกนกเดิมๆนะคะ แล้วก็ดูใต้ด้านล่างเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ เราจะมียางอะไหล่ให้ก่อนปล่อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราใส่ให้ครบก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าค่ะ อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของโครงสร้างต่างๆของรถคันนี้ ใครสนใจ Nissan Navara Black Edition สีเทาดำดูดุดันมากๆเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อันนี้ติดคิวกันสาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมี เบ้ารองด้วยเนาะ อ่ะ มาดูด้านในกันค่ะ นี่ อ่ะ ให้ดูตัวน็อตนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ มาทดลองขับเข้ามาดูในส่วนของตัวรถ ต่างๆได้เลย มาพร้อมกับแผ่นยางรองด้วยนะคะ ก็มีให้ครบเลย อ่ะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ คันนี้อ่ะเพดานโปร่งโล่งสบายนะคะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้า ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มด้วยด้าย อ่า เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ ก็ตรงกลางนี้ด้วยนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดง นี่ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power multi function มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงถุงลมนิรภัยสองใบนะคะ ได้เป็นเกียร์อะไรเอ่ย เกียร์ ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ หกเกียร์นะ เป็นเกียร์ manual นะคะ หกเกียร์ด้วยกัน อ่ะ นี่นะคะ ภายใน เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้รับชมกันดีกว่า อ่ะ คันนี้นะคะ ปุ่มเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะคะ ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ หน้าจอเป็น สาม ดี ด้วยนะคะ สบายตา ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลกว่าๆนะคะ อ่ะ แอร์เย็น เดี๋ยวขออนุญาตปรับแอร์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเสียงดังเนาะ อ่ะ หน้าจอนะคะ เป็น อ่ะ น้ำมันจะหมดด้วย เป็นแบบ สาม มิตินะคะ ก็ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลกว่าๆนะคะ รองรับอะไรบ้างค่ะ ซี ดี นะคะ ก็ เอ่อ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่ะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ เป็นแบบมือหมุนเนาะ คันนี้นะคะ ก็เกียร์เนาะ ก็จะกดลงนะคะ มีกล้องถอย อ่ะ นี่ มีกล้องถอยด้วย สว่างชัดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสง อ่ะมีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ มีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มน้ำมันเนี่ยค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นกระจกออโต้อัตโนมัตินะคะ กระจกทั้งสองบานเป็นไฟฟ้า แต่ว่าฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกกุญกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ เช่นเดียวกัน ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ อ่ะน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องสภาพใหม่กริบ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องด้านหน้า น้ำหนึ่งพาไปดูซุ้มล้อฝั่งนี้ก่อน เนี่ยค่ะ ปีกนกเดิมๆ ซุ้มล้อเดิมๆ สวยมาก อ่า เข้ามาทดลองขับได้นุ่มมากเลยนะคะนิสสัน ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มา อ่า แผ่นกันเอ่อ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์รอยเมคอาร์ตเดิมๆเนี่ยค่ะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ให้ดูน็อต สวยมากค่ะคันนี้ กลมๆ มกอยู่ครบชัดเจน สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยรอยเมคอาร์ต อ่า นี่นิสสัน เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ซันเล่นะคะ อ่า ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยต่อเดิมเดิมๆเลยนะคะ นี่ ไฟด้านหน้า เนี่ยค่ะ ตันเล่เดิมแท้จากโรงงาน เนี่ยค่ะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะเช็คแบตเตอรี่ให้ อันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องเดิมตัวถังเดิมๆนะคะ เครื่องไม่มีสะดุดนะคะ ไม่มีของเหลวกระเด็นกระดอนออกมา เนี่ยค่ะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ เครื่องเดิมการันตีโครงสร้างเดิมๆ ใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนี่ยนี่สตาร์ทรถอยู่ไฟ daytime running light นะคะ จะสว่างทั้งตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนเนาะ รถรุ่นใหม่ๆปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะมีไฟ แบบนี้แหละไฟ daytime running light นะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ใครสนใจนะคะ Nissan Navara นะคะ Black Edition สีเทาดำนะคะออสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะนะคะ พาดูโครงสร้างตั้งนานนะคะ มาดูราคากันบ้างราคาจากเดิมนะคะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ลดราคาเหลืออยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันทีเลยนะคะ น้ำหนึ่งก็มีรถนะคะ กระบะหลายคันนะคะ มารีวิวนะคะ เพียงแค่คุณกดไลค์กด subscribe น้ำหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าบอกอยู่ต่างจังหวัดอยากสนใจออกรถกับน้ำหนึ่งทำยังไงนะคะ เพียงแค่คุณนะคะพกเตรียมเอกสารให้ครบนะคะ อยู่ที่บ้านเตรียมเอกสารให้ครบเลยนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการนะคะ พนักงานบริษัทอะไรบ้าง หนึ่ง บัตรประชาชนค่ะ เตรียมแค่สี่อย่าง หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม statement ย้อนหลัง หก เดือน สี่ อ่า ใบรับรองเงินเดือนหรือเอ่อหรือสลิปเงินเดือนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ หนึ่ง บัตรประชาชนค่ะ สอง นะคะ บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้านค่ะ สาม statement ที่บริษัทโอนเข้าบัญชีให้นะคะ สี่ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนค่ะนะคะ ถ้าลูกค้าโดนหักมากก็ขอเป็นใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะ ถ้ามีแบบค่าหักค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย ก็ขอเป็นใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะคะ ก็มีเอกสารเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ ถ้าลูกค้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ เตรียมมีแค่หกอย่างเท่านั้นเองนะคะ เพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้านนะคะ สาม statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ถ้าแบบเดี๋ยวนี้มีการโอนกันอะเนาะ ถ้ามี statement ด้วยก็ยิ่งดีค่ะนะคะ สี่ค่ะนะคะ มีหน้าร้านชัดเจนนะคะ ห้านะคะ ทะเบียนการค้าหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสัญญาเช่าที่สัญญาเช่าร้านนะคะ แล้วก็หกถ้ามีบิลซื้อของนะคะ ที่เราซื้อของเอามาขายอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้ก็ดีเนาะก็มีเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ มีเพียงเท่านี้เองนะคะ ก็ยื่นทำอาชีพอะไรเราก็ยื่นอาชีพที่แน่นอนไป เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆ กับทางเพชรยนต์ได้แล้ว อาชีพอื่นๆอะไรบ้างนะคะ ถ้าอาชีพอื่นๆก็สามารถ add ไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ มี สอง เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะ add ไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนของรถคันนี้ก็ add ไลน์คุยกันเพิ่มเติมได้ เอาละค่ะนะคะ คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน ต้นๆนะคะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ